มาดูกันอีกสักตัวอย่างนึงครับ คราวนี้เราสนใจที่จะหาค่าของ C N K นะครับ ซึ่งก็คือ ฟังก์ชันในการ คำนวณจำนวน การเลือก สิ่งของ k ชิ้นนะครับ จากของที่มีอยู่ n ชิ้นนะคือ n เลือก k นั่นเองนะครับ ซึ่งมีนิยามเขียนเป็น recurrence ได้แบบนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเรามีของ n ชิ้น จะเลือกออกมา k ชิ้นเนี่ยนะครับ ถ้า k เป็นศูนย์หรือว่า k เป็น n เนี่ยนะนะคือไม่ต้องการเลือกสักชิ้นเลยนะครับ ก็มีวิธีเดียวไม่ต้องเลือกนะหรือถ้าต้องการเลือกทุกชิ้นนะก็มีวิธีเดียวเองนะครับ ก็คือเลือกทุกชิ้น แต่ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ ก็ สนใจเลือกชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ เลือกชิ้นหนึ่งขึ้นมานะเพราะฉะนั้นจำนวนชิ้นก็จะลดลงเหลือ k ลบหนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นเราก็ เปลี่ยนปัญหาเลือก k ลบหนึ่งชิ้นจาก n ลบหนึ่งชิ้นเพราะเราเลือกออกมาแล้วชิ้นหนึ่ง นะครับ กับกรณีสนใจที่จะไม่เลือกชิ้นนั้น นะเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องเลือก k ชิ้นจาก n ลบหนึ่งชิ้น ก็เขียนได้เป็น recurrence แบบนี้ ถ้าเราต้องการเขียนเป็น ฟังก์ชันเพื่อที่จะคำนวณค่า C N K นะครับ ก็เขียนไปตรงๆไปตรงมาเลยด้วย recursive program จาก recurrence นี้ C N K นะครับ ก็เริ่มด้วยเงื่อนไขเริ่มต้นนะกรณีเล็กๆนะครับ ก็คือ ถ้า k เท่ากับศูนย์หรือว่า k เท่ากับ n นะก็คือหนึ่ง นะนี่ก็ตรงกับกรณีเริ่มต้นแบบนี้ หรือ ถ้า k มันอยู่นอกช่วงนะครับ อย่างเช่น k ติดลบหรือว่า k เกิน n ไปนะครับอันนี้ไม่มีครับนะ ไม่มีการเลือกเลยสักอย่างเลยนะครับ ก็คืนศูนย์ไปนะคือกรณีนี้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ k มากกว่าศูนย์แล้วก็น้อยกว่า n เนี่ยนะ เราก็เข้าสู่กรณีที่ต้องมีการเรียกซ้ำตัวเองนะครับ ก็ไปเรียก c n ลบหนึ่ง k ครั้งหนึ่งนะครับ กับเรียก c n ลบหนึ่ง k ลบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วนำมาบวกกัน คืนผลกลับไป ก็ตรงไปตรงมา ตามนิยามของ recurrence หากเราสั่งทำงานดูนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเช่น ผมลองเลือก c สี่ สองเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดการเรียก c เนี่ยนะครับ แสดงได้ด้วย call tree นะคือต้นไม้การเรียกซ้ำเนี่ยนะครับ ดังแสดงตอนนี้ นะก็จะเกิดการเรียกซ้ำๆเนี่ยนะครับ ก็คือเรียก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ครั้ง มองดีๆก็จะเห็นความซ้ำซ้อนนะครับนะอย่างเช่นเนี่ยนะ c หนึ่ง สอง c สอง หนึ่ง นะก็มีเรียกตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เรียกซ้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เห็นแบบนี้นะครับ ก็เหมาะมากเลยครับที่จะนำเอาแนวคิดของ memoization นะมาช่วย ในการ ลดภาระในการที่จะต้องคำนวณอะไรซ้ำๆนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น ที่เราเรียกกันว่า overlapping subproblems นะครับ คือปัญหาย่อยมีการซ้อนเหลื่อมกัน ถ้าเรานำเอา ฟังก์ชันนี้เนี่ยนะครับไปเขียนโปรแกรมนะแล้วสั่งทำงานดูนะครับ ผมก็ทดลองเขียนดูแล้วก็เรียก C n n ส่วนสองนะ โดยที่ n เนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ศูนย์ไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นเลยครับว่า เวลาการทำงานก็จะโตเป็นแบบ exponential อีกละ อันนี้ก็เป็นเพราะว่า ปัญหาย่อยๆเนี่ยนะครับถูก แก้ไขแล้วก็ถูกหาคำตอบซ้ำแล้วซ้ำอีก เราก็แก้ไขครับ จากโค้ดเดิมตรงนี้เนี่ยนะ เราก็จะเพิ่ม memoization เข้าไป เป็นดังนี้นะครับก็เป็น C N K งวดนี้เราจะเติม เพิ่มตารางเข้าไปตารางหนึ่งนะครับตาราง C ใหญ่นะที่จะเอาไว้จำคำตอบ นะครับ ก็ตรวจสอบกรณีเงื่อนไขเริ่มต้นแบบปกติเลยนะเพราะเราเงื่อนไขแบบนี้เรารู้คำตอบอยู่แล้วนี่ครับแทบไม่ต้องจำนะฮะคืนได้เลย แล้วก็เงื่อนไขนี้ก็คืนได้เลยเหมือนกันนะครับแต่ในกรณีที่ ไม่ใช่สองเงื่อนไขนี้ก็ต้องมีการคำนวณ แต่ก่อนคำนวณนะครับเราก็ตรวจสอบก่อนครับว่าเจ้าตาราง C ที่ว่าเนี่ย มันมีคำตอบนั้นอยู่ไหมนะครับมีคำตอบของ n, k นี้อยู่หรือเปล่า นะถ้ามีเราจะได้คืนเลยนะครับเพราะฉะนั้น C N K ที่ว่าเนี่ยนะครับเราได้เก็บค่าที่เกินศูนย์ไว้ไหม อันนี้ก็เป็นเพราะว่า กรณีทั่วๆไปนะครับ C N K ถ้า n กับ k เป็นค่าที่ถูกต้องเนี่ยนะก็จะมีค่าเกินหนึ่งทั้งนั้นเอ้ยเกินศูนย์ทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความที่เป็นจำนวนบวกเนี่ยเป็นตัวบอกว่า ช่องนั้นๆในตาราง C เนี่ยนะครับเป็นช่องที่เก็บคำตอบหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นศูนย์ก็ไม่เก็บ ถ้ามากกว่าศูนย์ก็คือว่าเก็บคำตอบแล้วก็คือเป็นคำเป็นเราได้คำนวณหาคำตอบของปัญหานั้นแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเคยคำนวณแล้วไม่รู้รู้จักคำตอบแล้วเนี่ยนะครับก็คืนคำตอบนั้นกลับไปเลย เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช่เราก็จัดการ เรียก ซ้ำตัวเอง นะก็คือเรียก c n ลบหนึ่ง k กับ c n ลบหนึ่ง k ลบหนึ่งแน่นอนครับก็ต้องส่งตารางลงไปด้วยตาราง c ตาราง c ลงไป และที่สำคัญก็คือเมื่อคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องจำคำตอบเอาไว้ C N K เพื่อที่จะไปใช้ในโอกาสต่อไป ด้วยเทคนิคของการเติม memoization แบบนี้เข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเราเรียก c สิบ ห้า แบบนี้เนี่ยนะครับ สิบ ห้า แบบนี้นะโดยไม่มี memoization เนี่ยนะครับ จะเกิดการเรียก เจ้าฟังก์ชัน C N K เนี่ยนะครับถึงห้าร้อยสามครั้ง นะอันนี้ได้ลงทำการนับดูมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเรียก C สิบห้า แบบนี้นะครับแล้วส่งตารางลงไปด้วยหนึ่งตารางซึ่งแน่นอนครับมีค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์หมดก็คือยังไม่มีคำตอบเลย แล้วก็มีการเติมคำตอบไปเรื่อยเติมคำตอบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการนำคำตอบเก่ามาใช้เลย จะพบว่าจะเกิดการเรียก c n k เนี่ยเพียง ห้าสิบเอ็ด ครั้งเท่านั้น นะจะเห็นได้ว่า ประสิทธิภาพการทำงานก็จะเร็วขึ้นมโหฬารเลยนะครับ ด้วยการที่เราหลีกเลี่ยงการแก้ไขปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าลองนำเอาทั้งสองฟังก์ชันนี้นะครับ แบบไม่มีไม่มี memoization นะครับ กับมี memoization เนี่ยนะ ไปเขียนในโปรแกรมนะครับ ลองสั่งทำงานดู แล้วก็ นับจำนวนครั้งที่มีการเรียกเจ้าฟังก์ชัน c เนี่ยนะ ก็จะได้ดังรูปนี้ครับ ก็คือกรณีไม่มี memoization เนี่ยนะครับ ก็โตแบบ exponential นะฮะถ้ามี memoization เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะโตโค้งๆอยู่ดีนะ แต่อันนี้กรณีนี้จะไม่ใช่เป็น linear นะ นะฮะอันนี้ก็จะโตเป็นโค้งๆ ซึ่งอันนี้จะเป็นฟังก์ชัน quadratic นะครับ เป็นฟังก์ชัน quadratic นะ เพราะว่า ดูคร่าวๆนะจำนวนข้อมูลที่เราต้องเติมแล้วต้องจำคำตอบเนี่ยนะครับ มันจะแปรตาม n กับ k นะ n กับ k นะครับ ถ้าเราเรียก n แล้วก็ n ส่วนสองแบบนี้นะ ตารางก็จะมีค่าเป็น n คูณกับ n ส่วนสองซึ่งคือ n กำลังสองส่วนสองนั่นเอง นะครับ เวลาการทำงานก็ เป็นฟังก์ชันกำลังสอง อย่างไรก็ตามก็ยังดีกว่าฟังก์ชัน exponential มโหฬารครับ ลักษณะการคำนวณ C N K ที่ได้ทำมาเนี่ยนะครับ เราอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง นะที่ผ่านมาเราเขียนเป็นแบบ top down คือเขียนแบบ recursive program แต่ถ้าเรามองเป็น bottom up นะครับ ก็คือคำนวณจากกรณีเล็กๆ รวมกันนะกรณีเล็กๆ รวมกันใหญ่ขึ้น เล็กๆ รวมกันใหญ่ขึ้นนะครับ เล็กๆ ได้คำตอบที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้น จนกระทั่งเจอคำตอบที่เราต้องการเนี่ยนะครับ นั่นก็จะเป็นลักษณะ bottom up แต่ในที่นี้เพอเราเขียนกรณีเล็กไปอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนะฮะเราอาจจะดูแล้วแปลกๆนะว่า bottom up น่าจะหมายว่าจากข้างล่างขึ้นข้างบน นะครับ ก็ เพราะว่าอันนี้เขาเขียนเป็นแบบรูปแบบที่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมปาสกาลนะครับ ที่ เป็นที่รู้จักกันในวงการทางคณิตศาสตร์นะครับ นะ bottom ในที่นี้นะครับก็หมายถึงหาคำตอบของกรณีเล็กๆนะแล้ว up ก็หมายความว่านำคำตอบของกรณีเล็กๆเนี่ยนะครับนะ ไปสร้างเป็นคำตอบของกรณีใหญ่ขึ้น นะเพราะฉะนั้นการหาคำตอบกรณีใหญ่ขึ้น ก็คือการใช้คำตอบกรณีเล็กที่รู้แล้วนะครับมาสร้าง นะถ้าเราจะมองเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปลักษณะของ bottom up มากกว่านะครับคือ bottom นะฮะคือข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็เป็นกรณีเล็กแล้วก็สร้างโตขึ้นเป็นข้างบนข้างบนก็ไปเรื่อยๆนะครับ สามเหลี่ยมปาสกาลก็มีมาแต่โบราณแล้วนะครับ ทางด้านทางประเทศจีนก็มีอยู่แล้วนะก็มีได้มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเขา ตอนนี้เจ้าสามเหลี่ยมปาสกาลเนี่ยนะครับเราเขียนจากรูปเมื่อกี้นี้นะตอนนี้เขียนอยู่ในรูปของตารางก็แล้วกันนะครับก็จะเห็นว่ามันเบี้ยวๆหน่อยนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตารางสามเหลี่ยมปาสกาลนี่แหละ นะแต่เขียนเบี้ยวๆหน่อยนึงเพราะมันจะอยู่ในรูปให้มันตรงกับ สิ่งที่เราเห็นเป็น array สองมิติ นะครับคือ n k นะ เนี่ยถ้าเราต้องการรู้นะครับ c หก สองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ นะสิบห้า เราจะใช้ตารางนี้นะครับเราจะสร้างตารางนี้นะในการจำคำตอบแล้วจะเขียนแบบ bottom up นะครับก็คือจะค่อยเติมข้อมูลนะกรณีเล็กๆตามรูปเมื่อกี้นี้นะครับที่เราแสดงให้ดู แล้วก็สร้างกรณีใหญ่จากกรณีเล็กกรณีใหญ่จากกรณีเล็กจนกระทั่งเจอคำตอบที่ต้องการ จาก recurrence ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าผมต้องการรู้ c หก สอง นะ ผมก็จะจองตาราง นะครับตั้งแต่ ช่องที่ศูนย์นะแถวศูนย์ถึงหกนะครับแล้วก็คอลัมน์ศูนย์ถึงสอง นะเราต้องเติมแถวศูนย์กับคอลัมน์ศูนย์ด้วยก็เพราะว่ามันมีกรณีเริ่มต้นคือ k เท่ากับศูนย์นะครับกับ k เท่ากับ n เนี่ยนะครับนะเอาละตอนนี้ k เท่ากับศูนย์ก็คือกรณีนี้ k เท่ากับศูนย์ นะเราก็เติมหนึ่งให้หมด นะครับนะเพราะฉะนั้น c n ศูนย์นะครับ c ศูนย์ ศูนย์ c หนึ่ง ศูนย์ c สอง ศูนย์ c สาม ศูนย์ c สี่ ศูนย์ c ห้า ศูนย์ c หก ศูนย์ล้วนเป็นหนึ่งหมด นะเพราะ k เท่ากับศูนย์ เลขกรณีคือ k เท่ากับ n นะครับก็คือ c หนึ่ง หนึ่ง c สอง สอง c สาม สาม c อะไรก็ว่าไปนะครับในที่นี้ก็มี c ศูนย์ ศูนย์ c หนึ่ง หนึ่ง c สอง สอง แล้วก็มีความจำเป็นนะครับต้องมีตารางเกินไปเพราะว่าตรงนี้เราสิ่งที่เราต้องการคือหก สอง นะคือตรงนี้ เอาละเราเริ่มต้นโดยการเติมตารางนะครับกรณีเล็กสุดๆนะฮะคือกรณีที่เรารู้เลยจากตัว recurrence โดยไม่ต้องแก้ไขใดทั้งสิ้น นะครับก็คือกรณี k เท่ากับศูนย์กับกรณี k เท่ากับ n หลังจากนั้นก็เริ่มค่อยๆเติมครับเติมคำตอบของปัญหาที่ใหญ่ขึ้นจากคำตอบปัญหาเล็กที่รู้แล้วในที่นี้ก็คือช่องนี้ นะฮะช่องนี้นะครับซึ่งก็มาจากสองช่องข้างบนนี้นะครับบวกกัน นะก็ตรงตาม recurrence นี้ นะครับ C N K N K นี่คือตรงนี้นะครับ นะก็คือสอง หนึ่ง นะย่อมหามาได้จากนะครับหนึ่ง หนึ่งนะคือตัวนี้หนึ่ง ศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับอันนี้นะฮะ อันนี้สอง หนึ่งใช่ไหมฮะสอง หนึ่งนะครับก็หนึ่ง ศูนย์ นะครับกับหนึ่ง หนึ่งนะหนึ่ง ศูนย์คือช่องนี้ นะหนึ่ง ศูนย์นะครับกับช่องนี้ หนึ่ง หนึ่งนะครับนำสองตัวนี้บวกกันก็ได้ค่าของ สี่ สอง หนึ่ง เอาละพอได้ช่องนี้ปั๊บนะครับเราก็เติมต่อนะวันนี้ก็มาเติมช่องนี้ซึ่งหาได้จาก ช่องบนสองช่องบวกกันนะครับเป็นกรณีเล็กบวกกันก็ได้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็มาจากสองตัวนี้บวกกัน แล้วก็กระทำการแบบนี้แหละครับคือเติมกรณีใหญ่จากกรณีที่เล็กกว่าที่เรารู้แล้ว นะครับ เติมไปเรื่อยๆครับ พอจนกระทั่งเจอ จุดหมายที่เราต้องการก็คือหก สองแล้วก็จบแล้วก็ได้คำตอบ ขอให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่านะครับในการเติม คำตอบเนี่ยนะ เนื่องจากเราไม่รู้หรอกครับว่าคำตอบใหญ่ที่เราต้องการเนี่ยนะครับจะไปใช้คำตอบเล็กๆอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องเติมคำตอบเล็กทั้งหมดนะครับที่เรารู้นะคือตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะเราเติมหมดเลยครับ เติมหมดเลย อาจจะมีบางคำตอบเล็กบางคำตอบที่ไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับในการหา ซี หก สอง เนี่ย นะอย่างเช่นกรณีตัวอย่างนี้นะครับเราจะพบว่า คำตอบเล็กที่เราไม่ใช้นะฮะในการหา ซี หก สอง เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ กับตัวนี้ นะฮะเพราะการที่จะรู้จะรู้หกตัวนี้นะครับไม่ได้มีประโยชน์เลยเลยกับการรู้ ตำแหน่งนี้ นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยหามาจากสองตัวบนนี้ นะครับแล้วตัวนี้ก็หาจากสองตัวบนนี้ตัวนี้หาจากสองตัวบนนี้เพราะฉะนั้นจะหาสิบห้าได้เนี่ยนะ ก็ต้องรู้ทั้งหมดตรงนี้ในบริเวณนี้ทั้งหมด นะครับบริเวณนี้ทั้งหมด นะแต่แต่เจ้าสองตัวนี้ ไม่มีความจำเป็นสามตัวนี้ด้วยซ้ำไปไม่มีความจำเป็น แต่ bottom up ไม่ทราบครับ การคำนวณ bottom up เนี่ยเรามีหน้าที่เติมคำตอบของกรณีเล็กให้หมดเลย นะ เพื่อที่หวังว่าเดี๋ยวจะไปใช้ในการหาคำตอบของกรณีใหญ่ อันนี้ก็จะต่างกับ top down นะครับ เพราะ top down ในกรณีนี้เราเริ่มด้วย ซี หก สอง เนี่ยนะเขาจะรู้ว่าให้ต้องไปแก้ ซี ห้า หนึ่ง กับ ซี ห้า สอง นะอยากจะหา ซี ห้า หนึ่ง ก็ไปแก้ ซี สี่ ศูนย์ กับ ซี สี่ หนึ่ง เห็นไหมมันจะวิ่งลงไปเรื่อยๆ และจะลงไปหาแต่คำตอบที่เขาต้องการในการใช้ เพื่อสร้างคำตอบใหญ่ นะครับแต่การเติมคำตอบในลักษณะแบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคือ bottom up เติมเล็กให้หมดเลย แล้วนำเล็กไปสร้างใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เอามาลองเขียนเป็น pseudo code ครับ C N K นะฮะแล้วก็เริ่มด้วยการ จองตารางจำคำตอบ นะครับเราต้องคิดก่อนนะครับว่าจะต้องมีตารางขนาดเท่าไหร่บ้าง ในที่นี้เราก็จะจองขนาดตารางขนาดศูนย์ถึง n แถว นะครับแล้วก็ศูนย์ถึง k คอลัมน์ นะอย่างเช่นกรณีต้องการหา ซี หก สอง ก็จองแบบนี้แหละครับ แน่นอนครับทำด้วยการเติมกรณีเล็กสุดๆนะในที่ก็เติมเติมให้หมดเลย ในแถวในคอลัมน์ศูนย์เห็นไหมของทุกๆแถวให้เป็นหนึ่งหมด นะนี่ก็ตรงตาม recurrence นะครับ อันนี้คือ k เท่ากับศูนย์ กับกรณีที่ k เท่ากับ n นะครับ เห็นไหมฮะเราก็เติมศูนย์จนถึง k นะแล้วก็ i ก็คือ k เท่ากับ n นั่นเอง เติมหนึ่งให้หมด แล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยๆเติมตารางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เติมจากกรณีใหญ่ซึ่งใช้คำตอบของกรณีเล็ก ใหญ่ที่ใช้คำตอบกรณีเล็กนะครับ ในที่นี้ก็ใช้ for loop สอง loop ซ้อนกันนะโดย ไล่ทีละแถวนะจากแถวที่สอง ไล่ไปแถวที่ n เล่นแต่แต่ละแถวก็แปลคอลัมน์ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่คอลัมน์หนึ่งจนถึงคอลัมน์ k นะครับ แล้วก็อย่าให้ล้น ขอบตรงนี้ นะ อันนี้ก็กันนะครับ i j ต้องน้อยกว่า i นะ เพราะว่าเราจะไม่ให้เลยไป เพราะไม่มีความจำเป็นนะ เนื่องจากอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีความจำเป็นต้องไป นะ ก็เลยกันเอาไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ i นะครับ ก็เปรียบเทียบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยทีบรรทัด บรรทัด บรรทัดแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็จบที่นี้ นะ โดยนำเอาคำตอบที่รู้แล้วของปัญหาเล็ก สองอัน อันนี้ตรงกับนิยามของ ค่า c นะครับนะรวมกันแล้วก็ได้คำตอบของปัญหาใหญ่ขึ้น นะครับ ก็เป็นการเติมค่อยเติมไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ที่แสดงให้ดู แล้วในที่สุดก็ได้คำตอบที่ต้องการ เมื่อจบปั๊บ เราก็คืนสิ่งที่เราจำมาไว้นะครับ เป็นคำตอบใหญ่ แน่นอนครับ เวลาการทำงานนะ เราก็มีการเติมตรงนี้นะครับ เป็นแถวนะ มีการเติมตรงนี้ ตามแนวทะแยงนะครับ ก็ k k ทะแยงตรงนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือสองวนนี้นะที่ต้องเติมทุกๆช่องในนี้ คิดง่ายๆก็คือตารางนี้มันมีขนาดเท่าไหร่ล่ะที่ต้องเติมนะครับ ขนาดของตารางตรงนี้นะครับ ก็มีปริมาณช่องเนี่ยนะแปลตามค่าของ n คูณกับ k ครับ ถึงแม้จะเว้นตรงนี้เล็กๆน้อยๆก็ตามนะ แต่ก็จะแปลตาม n คูณ k ประสิทธิภาพของการหาค่า C N K ด้วย bottom up แบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาเป็น แปลตาม n คูณ k ครับ ถ้าเราจะลองมาเปรียบเทียบนะครับว่าการเขียน กระบวนการวิธีแก้ไขปัญหานะแบบ top down แบบ bottom up เนี่ยนะครับ ก็พอจะเห็นสรุปได้แบบนี้นะครับ top up top down เนี่ยนะครับ top down คือการมองว่าเราจะแก้ปัญหาใหญ่ ด้วยคำตอบจากปัญหาย่อยอย่างไรนะเราก็จะแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สั่งให้ไปแก้ปัญหาย่อยที่จำเป็นที่ต้องการ นะที่เราจำที่เราต้องการเนี่ยนะครับก็สั่งไปแก้ พอได้คำตอบย่อยปั๊บแล้วค่อยนำคำตอบย่อยเนี่ยมารวมกัน จะรวมด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ตัวปัญหานะครับ รวมกันแล้วก็เป็นคำตอบของปัญหาใหญ่ขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนววิธีของ Divide and Conquer นั่นเองนะครับ นะ แล้วเราก็มักจะเขียนเป็นแบบ recursive เพราะมันบรรยายขั้นตอนการทำงานได้ตรงไปตรงมาเลยกับแนวคิด โดย Divide and Conquer ในอดีตที่เราผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะไม่พบครับว่าปัญหาของการปัญหาย่อยเนี่ยมันซ้ำกันนะเพราะเราแบ่งครึ่งๆอย่างเงี้ยนะครับนะในกรณี merge sort quick sort แบบนี้ครึ่งซ้ายครึ่งขวามันคนละตัวกันมันไม่ซ้ำซ้อนกัน แต่ในกรณีตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Fibonacci number นะครับหรือว่าค่า C n เลือก k เนี่ยนะจะพบว่าปัญหาย่อยมีความซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้น เราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาย่อยเท่าที่จำเป็น นะครับนะคือ โดยการ ใช้แนวคิดของ memoization นะฮะเพราะฉะนั้น top down เนี่ยถึงแม้เขาจะแก้ปัญหาย่อยเท่าที่จำเป็น ก็หมายความว่าเขารู้ว่าเขาต้องจะแก้ปัญหาใหญ่ต้องแก้ปัญหาย่อยตัวใดเขาก็ไปเลือกเฉพาะตัวนั้นแล้วก็สั่งให้ทำ นะแต่เผอิญปัญหาย่อยๆเหล่านั้นเนี่ยพอแบ่งไปเรื่อยเนี่ยมันอาจจะซ้ำกันแก้แล้วแก้อีก เราก็ใช้ memoization ครับมาจำคำตอบ นะก็เป็นการลด ภาระในการแก้ไขปัญหาหาคำตอบย่อยนะของปัญหาย่อยๆในทางกลับกันสำหรับ bottom up นะครับเราจะเริ่มที่ปัญหาย่อย นะเราจะเริ่มจากปัญหาเล็กสุดนะครับแล้วก็หาคำตอบไป แล้วก็ปัญหาแก้ปัญหาที่ใหญ่ขึ้นโดยนำคำตอบของปัญหาเล็กๆนะครับที่เราได้แล้วมาประกอบกันมารวมกันกลายเป็นคำตอบของปัญหาใหญ่ นะจะวิ่งแบบ bottom up นะครับลักษณะของแนวคิดของการเขียนมักจะเขียนโดยใช้วงวนทำซ้ำนะแทนที่จะใช้วงการทำซ้ำแบบเรียกซ้ำคือ recursive bottom up ก็มักจะใช้เป็น for loop while loop อะไรก็ว่าไป แน่นอนครับ ปัญหาย่อยเนื่องจากเราไม่ทราบว่าจะปัญหาไหนถูกใช้เนี่ยฮะเราก็มักจะแก้ปัญหาย่อยทุกๆปัญหา นะแต่เราจะแก้ปัญหาละครั้งเท่านั้น นะเพราะลักษณะการวิ่งของเราเนี่ยจะวิ่งปัญหาย่อยทีละปัญหาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหนึ่งปัญหาย่อยก็ถูกแก้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเราจำคำตอบเอาไว้ แล้วก็นำคำตอบประกอบกันเป็นปัญหาใหญ่ เอาละครับเจ้าตัว dynamic programming เนี่ยนะครับ ก็คือ กลวิธีในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับแบบ bottom up นะที่ได้นำเสนอมานะโดยนำแนวคิด ของการจำคำตอบ ของปัญหาย่อย เพื่อนำไปสร้างเป็นคำตอบ ของปัญหาที่ใหญ่ขึ้น โดย dynamic programming เนี่ยนะครับมักจะถูกนำไปใช้ แก้ไขปัญหาประเภทที่เรียกว่า optimization problem นะครับก็คือปัญหาซึ่งเราต้องการ คำตอบ ที่มีคุณภาพดีสุดๆคุณภาพดีสุดๆแล้วแต่ตัวปัญหานะครับ อย่างเช่น อาจจะต้องการหาเส้นทางสั้นสุดนะจาก เมืองสองเมืองในแผนที่แบบนี้นะครับนะหรือปมสองปมในกราฟต้องการหาเส้นทางสั้นสุด นะเส้นทางสั้นสุดระหว่างปมสองปมเนี่ยอาจจะมีหลายเส้น ถ้าเป็น optimization problem ก็ก็เราก็อาจจะต้องการเส้นทางสั้นสุด หรือปัญหาที่เราอาจจะหา ลำดับนะครับที่มีลักษณะเหมือนกัน นะลำดับย่อยร่วมกันเนี่ยนะครับที่มีลักษณะเหมือนกันเนี่ยที่ยาวสุดๆอันนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอตัวอย่างต่อๆไปนะครับ นะหรือปัญหาที่เราอยากจะเลือกของที่เรามี ชิ้นให้เลือกเลือกอยู่เยอะแยะหมดเลยเนี่ยนะครับแต่จะเลือกชิ้นไหนดีนะครับ เพื่อจะได้มูลค่ารวมสูงสุดภายใต้เงื่อนไขที่เขากำหนด นะเราก็จะเห็นว่ามันมีคำว่าสุดๆทั้งหลายเนี่ยนะครับอยู่ในตัวปัญหานี่ก็คือปัญหาลักษณะที่ต้องการคำตอบที่มีคุณภาพดีสุดนะครับที่เขาเรียกกันว่า optimization problem นะครับหรือว่าปัญหาในการจัดเก็บข้อมูล นะใน binary search tree นะครับเพื่อให้ เราสามารถค้นข้อมูลในต้นไม้เนี่ยนะครับได้เร็วสุดๆนี่นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเรามีเมทริกซ์ที่ต้องคูณกันอยู่จำนวนหนึ่ง นะเราจะคูณอย่างไรดีนะครับจะคูณตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง เราต้องหาลำดับของการคูณเมทริกซ์เพื่อให้ได้เวลาในการคูณจริงๆเนี่ยนะครับเร็วสุดๆเนี่ยนะครับ ซึ่งคำถามปัญหาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็น optimization problems นะซึ่ง ตัวอย่างที่เราจะนำเสนอต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถนำเอา dynamic programming นะครับมาใช้แก้ปัญหานี้ แล้วมีประสิทธิภาพดีนะครับ โดยการแนวคิดของการใช้ bottom up นะจำคำตอบ นำคำตอบเล็ก มาประกอบกันเป็นคำตอบใหญ่ ซึ่ง ปัญหาทั้งหลายก็สามารถแก้ได้ด้วย top down recursive นะครับแล้วก็มี memoization ได้เช่นกัน ก็ขอแสดง ผู้ที่เป็นเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อนะครับของ dynamic programming นะครับคือ Richard Bellman นะซึ่งก็เป็นผู้ที่นำเสนอ แนวคิดนะครับของการวางแผนนะที่นำเอาลักษณะของคำตอบย่อยมาประกอบกันแล้วก็ตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาของคำตอบใหญ่เนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่า dynamic programming นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม แล้วนะครับเก่ามากนะครับก็ขอพูดว่าคำว่า programming ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีความหมาย เดียวกับการเขียนโปรแกรมนะครับคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนะ programming ในอดีตเนี่ยนะครับเขามักจะใช้แทนนะครับกระบวนการในการวางแผน แก้ไขปัญหา นะครับโดยอาจจะมีการเติมตารางอะไรเข้ามาช่วยด้วย